ดอกเบี้ยฟรีปีแรกมันกระจอกครับพี่มาหาป๊อบวันนี้จ่ายค่างวดเลยนะครับ1 ปีเต็มๆครับมีคันไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมนิดนึงแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ10 คนแรกเท่านั้นที่ได้เงื่อนไขนี้ครับพี่คันแรกครับจัดให้จุกๆเลยครับวีโก้ TRD คันนี้ขับฟรี1 ปีไปเลยครับพี่รถทุกคันการันตีนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่รับประกันจากศูนย์ทุกคันครับปีแรกไม่ต้องจ่ายค่างวดป.1 ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยไม่ต้องเสีย เต็มกราฟมาคันที่2ครับ Ford Ranger แม็กหนักจัดเต็มครับทุกอย่างแต่งให้ไม่ต้องออกเงินสักบาทปีแรกก็ไม่ต้องผ่อนงวดด้วยผมผ่อนให้ครับพี่คันต่อไปครับผม Ranger สีขาวไปแล้วสีเทาก็ต้องจัดแบบต่อเนื่องนะต้องจัดแบบต่อเนื่องครับว่าสวยขนาดไหนของผมขายในตัวท็อปอยู่แล้วตัวธรรมดาไม่ขายครับพี่ชอบคันไหนแคปหน้าจอเราก็โทรมาที่ 097-939-3944 หรือ add ไลน์มาที่ @popkk ได้เลยนะครับคันต่อไปของเราคือ Revo 4 ประตูครับเดี๋ยวหาว่าผมแบบธรรมดาไงเอาแต่แบรนด์รองมาจัดโปรแบรนด์หลักผมก็มี จัดไปครับผมนะมี2สีให้เลือกครับสีขาวแล้วก็สีเทาครับพี่นะอ่ะไปดูในเรื่องของโซนด้านหน้ากันหน่อยครับวันนี้เยอะหน่อยครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยชอบคันไหนแคปหน้าจอคันนั้นพี่โอเคไหมครับอ่ะไททันจัดไปครับผมตัวนี้ก็ซัดตึงใส่ผมเหมือนกัน นะครับแอดลีดครับพี่ปีแรกขับฟรีครับไม่ต้องจ่ายค่างวดเลยประกันก็ไม่ต้องจ่ายเงินดาวก็ไม่ต้องจ่ายครับเอาไปขับฟรี สุดยอดนะผมรู้พี่เอาไปครับ Ford Cab พี่ตัวนี้ก็ฟรีครับผม BT 50 Hi-Lancer เกือบ 800,000 ขายเนส4กว่า ถ้าซื้อผ่อนขับฟรีปีแรกไปเลย นะครับมิตซูแอดลีดสีขาวดำจัดไป ไททันอีกใบ100 กว่ากิโลตอนเดียวหน้าใหม่ขับฟรีทุกคันวันนี้ปีแรกโอเคปะ ผมมันที่สุดนะครับก็ใส่กันซะเต็มกราฟอะครับวันนี้มา ไปกันต่อครับพี่ฮะ หรือถ้าพี่แบบว่าขับฟรีมันธรรมดาใช่ปะผมให้เงินคืนอีก100,000มารับรถไปเลย ใจครับพี่นะอ่ะคันต่อไปครับพี่ยังไงกันต่อ นะครับผมนะ นี่ครับตอนเดียวจัดให้ครับคันนี้ก็ปีแรกขับฟรีปี 2019 รถโคตรสวยครับพี่ตัวนี้ก็ซัดตึงเหมือนกันนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เกียร์ออโต้สีดำขับฟรีปีแรกไปเหมือนกันไม่ต้องอะไรเยอะแยะครับผมยังไงครับ4 ประตู Z Edition โคตรสุดโคตรสวยขับฟรี1 ปีไม่ต้องจ่ายเงินดาวไม่ต้องจ่ายประกันจัดไป แคปเหมือนกันครับตัวนี้เดิมๆวันรับรถเดี๋ยวแต่งทรงจัดแม็กให้ด้วยแล้ว1 ปีขับฟรีไปอีกนะครับรีโวแคปก็เช่นเดียวกันนะครับผม นะครับผมนะจัดต่อครับพี่จัดต่อมีคันไหนอีกอ่ะ นะเจอรีโวอีกแล้วนะครับนี่ คันนี้ผ่านไปนะ คันนั้นมีอยู่แล้วอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวบอกว่ามีแต่ตัว low มาจัดให้ผมจัดให้ตัวท็อปซัดกันแบบตึงๆครับพี่ขับ4เกียร์ออโต้เครื่อง 2.2 ตัวท็อปสุดท็อปกว่านี้ก็ต้องเป็น 3.2 นะท่อไหมพี่น้องออกใหม่เป็นล้านเดี๋ยวบางคนบอกบวกราคาไว้ผมขาย 500,000 ครึ่งหนึ่งนะปีแรกไม่ต้องจ่ายค่างวดไม่ต้องจ่ายประกันไม่ต้องจ่ายเงินดาวไปเลยครับพี่ สุดยอดนะอ่ะจัดไปครับไม่ให้เชฟนี่ ธรรมดานะครับผมพวกนี้จัดโปรโหดอยู่แล้ว ดีแม็กครับเดี๋ยวหาว่าไม่มีดีแม็กอะ จัดให้ตั้งขอเข้าไปรุ่นวันรับรถผมแถมแม็กจัดทรงให้ด้วยแล้วใครแคปหน้าจอทักมาคนแรกผมให้ทองอีกหนึ่งเส้นเป็นไงขับฟรี1ปีประกันฟรีปีแรกเงินดาวไม่ต้องจ่ายจัดทรงลงแม็กให้ด้วยและทองอีกหนึ่งเส้นมันรับรถครับถ้าพี่พาแฟนมาซื้อรถนะครับผมนะแต่ถ้าพี่พากิ๊กมาแล้วก็ผมให้2เส้นไปเลย อาจารย์นะครับมาต่อไปครับพี่มิตซูบิชิไททันยกสูงขอย้ำนะครับว่างวดปกติไม่ถึงหมื่นแล้วยังไงปีแรกผมให้พี่ขับฟรีไปเลยสำหรับคันนี้ เต็มกราฟครับผมบอกเลยสำหรับคนที่คอมเมนต์เต็มกราฟนะผมให้คันนี้เลยนะครับอ่ะต่อกันยาวๆครับพี่นี่ครับผมนาวร่า4ประตูคันนี้จัดให้เหมือนกันครับปีแรกขับฟรีไม่ต้องจ่ายนะครับพี่ เรนเจอร์สีดำโคตรสวยโอ้โหตัวนี้ติด roll bar ด้วยปีแรกขับฟรีไม่ต้องจ่ายแล้ว ปกติผ่อนแพงไหมไม่ถึงหมื่นนะผมบอกเลยไม่ต้องจ่ายประกันไม่ต้องจ่ายเงินดาวไม่ต้องจ่ายค่างวดปีแรกจัดไป นะครับตัวนี้4ประตูออโต้เหมือนกันครับ งวด 7-8 พันเองนะ ขับฟรี1ปีนะครับย้ำว่า12งวดแรกอ่ะขับฟรีไม่ต้องจ่ายพี่โอเคป่ะนะครับผมนะเต็มกราฟครับนี่อะไร4ประตู MG คันนี้ก็ขับฟรีไม่ต้องจ่ายเช่นเดียวกันโอ้เหนื่อยนะครับขับฟรีเยอะเกินในจังหวะนี้ครับผม และสุดท้ายของเราครับพี่นี่เลย BT 50 Pro ตัว S ไอตัวอะไรครับตัวนี้ Elite ครับผม4ประตูออโต้โคตรสวยโคตรสุดนะครับปีแรกไม่ต้องจ่ายค่างวดไม่ต้องจ่ายประกันแถมวันละรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทครับพี่สุดยอดไหมถ้าสุดยอดกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาว่าสุดยอดเลยครับพี่10คนแรกเท่านั้นที่ได้เงื่อนไขนี้แล้วโทรมาที่เบอร์ 097-939-3944 หรือ add ไลน์มาที่ @POPK ออกโคตรง่ายบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในเดือนเดียวบัตรประชาชนใบเดียวรับรถได้ก็มีแต่ป๊อปนี่แหละนะครับเหมือนที่บอกครับมาหาป๊อปบ่ไม่ผิดหวังกูด